สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องกระทงกระดาษไขนะคะ มาดูกันว่าเวลาไปซื้อกระทงกระดาษไขเราต้องรู้อะไรบ้าง number ของกระทงนะคะ อันนี้เบอร์ สองแปดหนึ่งหก นะคะ ซึ่งตัวกระทงนี้เวลาอบมันจะอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ ฉะนั้นจะต้องมีอะไรมารองเขา ตัวที่มารองเขาจะเรียกว่าพิมพ์จีบนะคะ ตามร้านเบเกอรี่มันก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ เกิดว่าเราเอากลับบ้านไปมันจะเป็นแบบเป็น plain แบบนี้ ไม่ได้มีเลขอยู่ในภายในถ้วยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราซื้อเราควรจะจำ number เอาไว้ว่ามันเป็นถ้วยอลูมิเนียมจีบของเบอร์อะไร เบอร์ตรงนี้ สองแปดหนึ่งหก จะต้องรองด้วยถ้วยเบอร์ สองแปดหนึ่งหก มันจะเลขเดียวกันนะคะ เราเจอบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ได้มีเลขระบุ เช่นอันนี้ เห็นไหม พอเวลาเราไปที่ร้านเบเกอรี่เนี่ย เราจะบอกเขาว่าไง ให้วัดที่ก้นนะคะ ก้นถ้วย อันนี้ก้นถ้วยจะ ห้า เซนนะคะ จะเป็นเบอร์ สามสองหนึ่งเก้า อย่าลืมนะ เวลาไปซื้อกระทงกระดาษไข จะต้องรองด้วยถ้วยอลูมิเนียม เบอร์เดียวกันนะจ๊ะ ช่วยจำและมาบอกแม่ค้า เขาจะได้ไม่งงเธอนะ